เข้ามาบ่อยปีหนึ่งเข้ามาสามตัวนี่บ่อยเหลือเกิน
โอ้
ไม่ต้องไปหาที่ไหนหรอกกินที่นี่ก็พอแล้ว
โอ้ <laughs> ผม
ถ้าเล่นสามตัวมันมีโอกาสที่จะถูกสามตัวเลยนะ
มีโอกาสถูกสามตัวเลย
เข้ามากี่งวดแล้วคะนี่
ถ้ามาก็มาสามตัวเลยบางที
งวดนี้
ถึงบ้านพอดี
ขอกันเยอะ ครับผม
ครับ
เอาก่อนอื่นก็สวัสดีนะครับผมเซียน
ครับครับเป็นยังไง
<coughs> โอ้แม่นแม่นสมคำล่ำลือครับผม
ได้ไหม
โอ้แน่นอนครับ
นี่ละผมนี่ละผมบอกว่ามันมาเรื่อยๆเรื่อยผมเลย
ครับ
แต่ว่าถ้าหวยออกมาประมาณสัก หวยออกมาประมาณวันละวันที่สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองช่วงนี้มาได้เลยเพราะว่าผมทำเสร็จเสร็จไว้เรียบร้อยแล้ว
โอ้ ครับผม
เดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวนี้คนก็ตามเป็นแถวนะพวกเล่นเลขวิ่งอยู่แถวร่มเกล้านะ
อ่า
เลขวิ่งนี่จะไม่ค่อยพลาดเลยส่วนมาก
เลขวิ่งไม่ค่อยพลาดเลย
เออช่วงนี้มาเนาะมันเข้า
ถ้าตามนี้คือรวยเลยใช่ไหมครับนี่
แต่ว่า ถ้ามาเลยผมรวยผมก็บอกผมก็บอกองค์ปอว่าถ้าเล่นกับผมมีโอกาส
อ่า
มีโอกาสรวย
สองตัวสองตัวผมเน้นไปที่ห้าสามนะแต่มันไม่ออกห้าสาม
ครับ มันออกสี่สาม
ห้าสามกับสี่สามนะเดี๋ยวไปอะไรไปโผล่ลงข้างล่างสี่สาม มันจะเป็นหนึ่งสาม ฮะ
โอ้แม่นแม่น
วันนี้เอาไหมนะ
แม่นมากเลยครับผม
วันนี้เอา งวดนี้เอา เอายิ่งกว่าเดิมเลยนะ
เอายิ่งกว่าเดิมอีก
เออ
โอ้
ถ้าถ้ามันพลาดไปงวดเดียวแล้วองค์ปอ ต้องตามผมทันทีเลยนะถ้าพลาดไปงวดนี้งวดหน้าเข้าสามตัวเลย
โอ้โหครับผมครับผม อืม
เลขทำสุดเราผมก็ยังบอกองค์ปอแล้วถ้าเล่นกับผม
ครับ
มีโอกาส
มีโอกาสรวยเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
มัน
เด่นวิ่ง
ครับ
เด่นวิ่งบนตัวเดียว
เหรียญวิ่งบนตัวเดียว
บนอย่างเดียวนะ
ครับผม
หก
หก
เออลองแปดแต่ว่าเด่นหก
หกลอง หกลองแปดคือบนใช่ไหมครับ
เออ ใช่ตัววิ่งนะ
ตัววิ่ง
แต่ว่าเด่นตัวเดียวเล่นเทไปเลยหก
หกคือวงกลมไว้เลยนะครับเนาะ
เออวงกลมไปเลย
บนนะครับผมบนหน่วยสิบ
มันก็อย่างเออองปอมันก็อย่างงวดที่แล้วมันเป็นห้าสามใช่ไหม
ใช่ครับ
ผมจะบอกตัววิ่งผมก็ไม่อยากอยากบอกเท่าไหร่ผมละให้ไปสองหางเลย
ครับ
งวดไอ้ห้านั้นมันอยู่แทนหก
อืม อืม
ไอ้แปดนี่เป็นตัวรองนะบนวนอย่างเดียวนะพวกวิ่งนะพวกพวกชอบวิ่งหรือวิ่งไปเลย
บุ บน บนอย่างเดียวนะครับ
อ่าหก
หก
เด่นหกรองแปด
เด่น เด่นหกรองแปด
เออ
หลักหน่วยหรือหลักสิบครับเซียนครับ
เอออันนี้ผมไม่รู้นะตัววิ่งมันนะ
ครับ
มันมาได้ทั้งหลักร้อยหลักหน่วยหลักสิบเลยนะ
สามารถมาได้เนาะ
เออ
คือแต่ว่าแยกบนให้
งวดนี้จัด งวดนี้จะจัดให้สามตัวเลยนะ
อ๋อ เอาจับคู่แล้วเหรอครับ
ถ้าเล่นกับผมเออผมจับคู่ไว้แล้ว
ครับผม
ถ้าเล่นสามตัวมันมีโอกาสที่จะถูกสามตัวเลยนะ
มีโอกาสถูกสามตัวเลย
อืมเข้ามากี่งวดแล้วคะนี่
ถ้ามาก็มาสามตัวเลยบางทีมาโต๊ดก็ไม่แน่นะ
งวดนี้งวดที่หก
โอ้
ครับ
อืม
ถ้าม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 าสามตัว
ครับผม ตัวไหนครับเซียนครับ สามตัว
ตัวตัวแรกสี่สองหก
สี่สองหก
แปดสองหก
แล้วก็แปดสองหก บน
สี่แปดหกตัวรอง
สี่แปดหกตัวรอง
เออสองตัวนี้เด่น สี่สองหกกับแปดสองหกนี่ตัวเด่นของผม
ตัวเด่นเลยใช่ไหมครับ
ตัวรอง เออตัวรองนี่คือเป็นแปดสี่หก
ครับ
ในส่วนนี้ผมจะบอกนะ
ครับ
มันเข้ามาบ่อยปีหนึ่งเข้ามาสามตัวนี่บ่อยเหลือเกิน
โอ้
ไม่ต้องไปหาที่ไหนหรอกกินที่นี่ก็พอแล้ว
โอ้อืม
อืม
<laughs> นี่ผมชอบตรงนี้แหละครับ
มาสามตัวเลยบ่
สามตัว
อ๋อ
สามตัวนะไอ้ที่สี่สองหก
จวดจ้าดเลย
แปดสองหกนี่นะ
ครับผม
นี่ละตัวชุดเด่นของผมผมไปหาลอตเตอรี่ไปแล้วเมื่อวานนี่
ตัวชุด โอ้
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ยังไม่ออกเลย
ครับ แปด
ต้องไปหาซื้อลอตเตอรี่ไป
อืม แปดสองหก
อืมสี่สองหก
สี่สองหก
ชุด เออแล้วกับแปดสี่หกนี่เป็นตัวรอง
อืม เป็นตัวรอง
เล่นนิดนิดหน่อยหน่อยก็ได้เนี่ยแปดหก
ครับผม
แล้วก็สองตัวนะ
สองตัวล่างใช่ไหมครับทีนี้
เนี่ยสองตัวบนก่อน
เอาสองตัวบนก่อนอ้าว
เออ สองหก
สองหก
เออกันไว้นะกันไว้สองหก
ครับผม
สองหกแล้วก็หกแปด
หกแปด
เออข้างบน
บนอย่างเดียว
สองตัวบนเออบนอย่างเดียว
ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
นั่นแหละครับ
แล้วแล้วจะคนซื้อจะกลับนะ
วลีเด็ด
<laughs> คนซื้อกลับก็กลับได้แต่ว่าตัวผมบอกไม่ให้กลับ
<laughs> ไม่ให้กลับเลยนะครับ บนอย่างเดียว
ส่วนมากมันจะมาไม่กลับส่วนมากมันมันจะมาไม่กลับนะ
อืม ครับ
แล้วลงข้างล่างนะ
ลงข้างล่างทีนี้ล่างใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผม
ข้างล่างวิ่งเจ็ด
วิ่งเจ็ด
ตัวเดียว
ตัวเดียว
รองหก
รองหก
จับคู่
จับคู่นะครับ
เจ็ดหกสองหก
เจ็ดหกสองหก โอ้ บน
นะมี
บนล่างเหมือนกันเลยนะครับเนาะ สองหกเนาะ
ครับครับครับเลขมันมีโอกาสที่จะคือกันได้
โอ้ ครับผม
และจะแปลว่ามันคือกันแต่มันไม่จะแปลว่าว่าเลขมันคือกันหรอกมันไม่คงออกออกแต่ข้างล่างอย่างเดียวเผื่อโผล่มาทั้งบนทั้งล่างทำไงล่ะ
โอ้ ใช่ครับ ใช่
เออของอันนี้มันเป็นของที่ไม่แน่นอนเป็นของเสียงทาย
อืม
เออแต่ว่าโอ้เดี๋ยวนี้คน ตามผมบ่อยพวกนี้ลงเก้าเดี๋ยว
ครับ
คนมันมาคนนี้มามาถึงบ้านบางทีผมก็ไม่อยากให้หรอกผมบอกว่าโอ๊ยมันส่วนมากมันถ้าเราให้มากเกินไปเดี๋ยวคนก็วุ่นวายมาถึงบ้านถึงช่องนึงก็เดือดร้อนอีก
โอ้ ครับผม
ถ้ามันเล่นวิ่งเข้าวิ่งเข้าบ่อยๆเนี่ยมันจะ มันบอกต่อกันไปนะมันไปวิ่งผมให้ไปมันถูกนะเออคนนั้นให้ถูกไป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 ขอไปขอไปขอ
ครับ
พอไปเอามาแล้วนี่มันตามยาวกันไปเลยแต่คนนั่นก็ว่าคนนี้ก็ว่าเอาถ้าสูงงวดที่สองมางวดที่สามก็เอาแล้วชักเข็มมากขึ้นแล้วทีเนี้ย
ครับผม
มันจะดังใช่ไหมคะ
นั่นแหละ
ก็คือถ้าปล่อยปุ๊บนี่ดังเลยนะครับ
ผมก็ไม่อยากให้
ของเซียนเนี่ย
อะ
ของเซียนเนี่ย
มันแม่นหลาย
ไหน
ถ้าปล่อยนี่คือดังเลยใช่ไหมฮะ
เนาะ
ก็แล้วแต่องค์ปอจะปล่อยปล่อยก็ได้ไม่ปล่อยก็ได้
ครับผม ปล่อยเหมือนเดิมแล้วครับผม
คือไอ้ ฮะ
ปล่อย ปล่อยปุ๊บนี่ดังปั๊บเลยนะครับผม
ถ้าดังปั๊บงวดหน้าผมก็ว่าไม่กล้าให้ถูกแล้วนะ
<laughs> กลัวย่านดังมาค่ะ
อืม
กลัวดัง
<laughs> ไม่ต้องกลัวดังครับ
กลัวดังเนี่ยมันกลัวมันจะ
หาซื้อไม่ได้
ลำบากผมไม่ใช่หรอก
โอ
เซียนต้องต้องเปลี่ยนเป็นใหม่เป็นเซียนกลัวดังนะเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย
้
เซียนไม่อยากดัง
เซียนไม่อยากดัง
ถ้าเกิดมีอะไรก็ติดต่อแอดมินใช่ไหมคะ
ผมไม่อยากดังแต่ว่าอยากจะขอเลยเบอร์โทรผมผมก็ยังไม่ให้โอปอเลย
<laughs> ใช่อยู่ครับผม
ไม่ให้ไม่แจกคนผมไม่แจกคนหรอกเบอร์โทรผม
ผมก็ เออ
คือผมจะให้โอปออย่างเดียว
ผมก็ ครับผม
อ่าถ้าถูกก็ว่ากับโอปอถ้าไม่ถูกก็ว่ากับโอปอแค่นั้นจบ
ครับผมครับผมอ่า
ไม่ต้องมาถึงผม
เอ๊ะเคยโอปอ
ใช่
เจ้า
<laughs> โอ้ยแต่งวดเมื่อกี้เนี่ยเซียนให้มาสี่สามตรงๆเลยนะ ห้าสี่
เออ
สี่ห้าสามเนาะเซียนเนาะ สามตัว
ใช่
เจ้าเฮ็ดอยู่ผู้เดียวเลยมัน
ครับ ก็คือว่าไม่มีใครว่างผมอยู่คนเดียวผมก็จัดเลย
อืม
มันผมบอกว่าเลขผมนะมันเข้ามาเรื่อยๆ
ครับ
เข้ามาช่วงนี้มันช่วงเข้ามาสี่ห้างวดติดต่อกันแล้วนะเข้ามาแบบนี้นะ
งวดนี้งวดที่หกใช่ไหมฮะ
แต่ว่าผมเอาไว้เป็น ครับงวดที่แล้วมันมันก็มีนะ
ครับ
ไอ้เก้านะแต่ว่าผมตัดเอาที่ไงงวดที่แล้ว
ครับ
มันเป็นห้าสี่สามห้าสี่เก้าสามเก้าห้าอย่างนี้มีหมด
เออ ตัดออกเหรอครับ
แต่งวดนี้ผมปล่อยให้องค์ปอสามตัวผมไม่ตัดผมไม่นั่นเลยผมใส่ให้หมดเลย
โอ้ยเอามาเต็มๆเลยนะครับผม
ใช่นั่นละจะให้โอปอ
งวดที่แล้วแสดง ถ้าเซียนไม่ตัดออกนี่เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับนี่
ก็นั่นแหละนั่นแหละ ข้างล่างผมก็ให้หนึ่งสามนะมันไปออก สามนะ
ครับ
แต่ว่าปกติเนี่ยข้างล่างมันเป็นสี่สามนะผมลองไปหยอดขึ้นข้างบนไว้ให้องค์ปอไง
ครับผม
แต่มันมาแต่ว่างวดที่แล้วมันมันมันมีข้างล่างมีหนึ่งสาม
ครับ
สี่สาม
ครับ
แปดสามนะผมไปเลยตัดสี่สามขึ้นข้างบนมันมีมันมีหนึ่งสามกับแปดสามผมแปลว่าผมให้โอปอใช่ไหม
ครับ ครับผม
นั่นแหละ งวดนี้เอาไปรวยนะโอปอนะ
งวดนี้เอาไปรวยครับผม
เออเอาไปรวยเลย
โอ้ ครับผมสาธุครับ
ไม่ต้องสาธุถูกแน่นอน
ถูกแน่นอน
<laughs>
<laughs> โอ้
ได้
ขอให้มานะครับเซียนเนาะ
ครับ
ครับผมก็ต้อง
เลขผมนะผมจะบอกว่าองค์ปอไว้ก่อนนะ
งวดงวดที่เจ็ดเนาะค่ะ
ครับ
คือห้า ห้าออกเลขห้าวัน หกเจ็ดวันเนี่ยผมทำสำเร็จแล้วเลยผมผมคอยจะจะคอยซื้อลอตเตอรี่อย่างเดียว
โอ้เนี่ยผมรอให้เซียนนะครับผมเลยโทรหาวันนี้
เพราะว่าเออ เออ เพราะว่าไม่ให้ใครคือแล้วไม่คือใคร
ไม่ให้ใครคือแล้วไม่คือใคร
เอองวดที่แล้วมาผมก็ไปเล่นลอตเตอรี่ไว้ไง
วลีเด็ด ครับผม
ห้าสี่สามผมหาซื้อห้าสามสี่เนี่ยผมหาซื้อว่าไม่รู้เท่าไหร่
ครับ นี่ครับผมเอาดูไว้นะครับ เอฟ ซี ครับเซียน ไม่ต้องกลับนะครับผมมาแล้วนะฮะงวดที่แล้วเซียนบอกว่าตัดออกก็เลยไม่ถูก ตัว เก้าห้าเลยงวดนี้ไม่ไม่ให้พลาดเลยนะครับผม นี่นะฮะ เซียน ไม่ไม่อยากดังแล้วตอนนี้เซียนไม่อยากดังนะครับ เอาแคปหน้าจอไว้นะครับ เอฟ ซี ครับผมรอกันทั้งประเทศเลยนะฮะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมลมแรงมากเลยเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ